สวัสดีทุกคนจากกรุงเบอร์ลิน วันนี้ครูจะพาทุกคนไปรู้จักกับสถาบันการแพทย์ขนาดใหญ่ Charité ที่หลาย ๆ คนอาจจะคุ้นชื่อมาแล้ว แต่ Charité ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลหรือสถาบันการแพทย์ขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า 300 ปี และเป็นที่ที่นักค้นคว้าวิจัย คิดค้นผลงานทางการแพทย์ ประดับวงการไว้มากมายอีกด้วย เราจะมาทำความรู้จักกับ Charité ให้มากขึ้นกันค่ะ เรื่องราวของ Charité เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1710 ย้อนไปในอดีตตอนนั้นเบอร์ลินกำลังกลัวกันว่าจะต้องเจอกับกาฬโรคซึ่งเป็นโรคระบาดที่มีความรุนแรงมากในยุคนั้น พระเจ้าฟริดริชที่ 1 ก็มีรับสั่งให้สร้างอาคารแห่งหนึ่งเอาไว้ เตรียมเพื่อสำหรับที่จะเป็นที่กักกันโรคระบาดหากเกิดขึ้น แต่ก็ยังถือว่าโชคดีว่าโรคระบาดหรือกาฬโรคดังกล่าวไม่มาถึงเบอร์ลิน ต่อมาในยุคพระเจ้าฟริดริชวิลเฮมที่ 1 จึงมีการปรับเปลี่ยนให้อาคารเหล่านี้กลายเป็นศูนย์การแพทย์และถือกำเนิดเป็น Charité ขึ้นมา โดยชื่อว่า Charité นั้นเป็นคำที่มาจากภาษาฝรั่งเศส มีความหมายว่าการช่วยเหลือหรือความเมตตากรุณา ซึ่งก็สมแล้วที่กลายเป็นสถานพึ่งพิงสำหรับคนยากไร้และเด็กกำพร้าในยุคนั้นนั่นเองค่ะ ตลอดช่วงระยะเวลาศตวรรษที่ 18 และ 19 Charité ก็ได้พัฒนาขึ้นเป็นโรงเรียนการแพทย์ และศูนย์วิจัยทางการแพทย์ชื่อดัง มีแพทย์หลาย ๆ คนที่ได้คิดค้นผลงานสำคัญที่มีความหมายต่อวงการการแพทย์โลก ซึ่งถ้าครูพูดไปหลาย ๆ คนก็คงจะรู้จักอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ต คอคผู้ค้นพบเชื้อวัณโรคและได้รับรางวัลโนเบล รูดอล์ฟ เวียโชล ผู้วางรากฐานพยาธิวิทยาสมัยใหม่ เอมิล ฟอนแบริง ผู้คิดค้นเซรุ่มรักษาโรคคอตีบ และพอล เอริช ผู้บุกเบิกงานวิจัยด้านภูมิคุ้มกัน และเคมีบำบัด บุคคลเหล่านี้มีความสำคัญทั้งต่อวงการการแพทย์เยอรมัน รวมไปถึงได้ช่วยชีวิตคนบนโลกนี้ไว้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ และหลาย ๆ คนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตา หรือเคยได้ชมซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Charité กันมาแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือเรื่องราวของ Charité หรือโรงพยาบาลแห่งนี้นั่นเอง โดยซีรีส์เรื่องนี้โด่งดังไปทั่วโลก แล้วก็แบ่งการถ่ายทำออกเป็นหลายภาค ในภาคแรกจะเป็นช่วงศตวรรษที่ 19 ซึ่งเป็นชีวิตประวัติการทำงานของโรเบิร์ต คอคและรูดอล์ฟ เวียโชลที่เขาทำงานกันอยู่ที่นี่ ในภาคต่อมาก็จะเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 รวมถึงภาคต่อๆไปก็จะเป็นช่วงที่เยอรมนีถูกแบ่งเป็นเยอรมันตะวันออกและเยอรมันตะวันตกนั่นเองค่ะ หลาย ๆ ฉากที่ถ่ายทำกันในซีรีส์เรื่องนี้ ได้ข่าวว่ามาถ่ายทำที่สถานที่จริง และตามตึกอาคารของ Charité แห่งนี้เลย อย่างเช่น ตึกอาคารที่อยู่ด้านหลังครูนี้เป็นต้นค่ะ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ Charité ถือเป็นเครือข่ายโรงพยาบาลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเยอรมนี และเป็นเครือข่ายโรงพยาบาลอันดับใหญ่ต้นๆของสหภาพยุโรปเลยทีเดียว มีคุณหมอและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทำงานอยู่มากกว่า 20,000 คน และในแต่ละปีก็รักษาผู้ป่วยมากกว่า 700,000 คนเลยทีเดียว นอกจากนั้นที่ Charité ยังเป็นโรงเรียนแพทย์สำหรับนักศึกษาแพทย์ ทั้งจาก Humboldt Universität Berlin และ Freie Universität Berlin ด้วยค่ะ Charité ถือเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลและศูนย์การแพทย์ที่ดีที่สุดในโลก โดยเฉพาะในงานด้านวิจัยเรื่องโรคหัวใจ มะเร็ง และโรคติดเชื้อต่างๆ ที่นี่ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการผสมผสานทางการแพทย์สมัยใหม่ กับความเป็นมนุษย์เข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ สมดังคำขวัญของ Charité ที่ว่า
Forschen, Lehren, Heilen, Helfen.
จบ